สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 1 มิถุนายนปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้า 4 กับ 7 6 กับ 9 รู้สึกว่า จีนฮั่งเส็งนี่กับอีนี่มันมาแนวทางเดียวกันเด้อเช้านี่ เลขตัวเดียวกันเลย 40 41 42 46 47 49 70 71 73 74 76 79 นะ 464 147 497 547 548 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นก็ 4774 6996 6776 4994 เนาะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ ต่อไปบ่าย 2 ก็ 5 4 กับ 7 20 21 24 25 27 70 71 72 74 75 79 275 571 420 471 จับคู่ก็ 25 52 47 74 45 54 75 57 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้ง VIP นะ 4 กับ 7เนี่ยมาเหมือนกันนะ ต่างกัน 6 กับ 9 5 กับ 2 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ